แล้วฮะตั้งใจจะไปถึงน้ำแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ธานายนะครับแต่ว่าใกล้จะสี่โมงเย็นแล้วก็ กลับกันนะฮะนี่ขาลงนะขอบันทึกทีมสุข YouTube มหากรุง Channel นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อ่ะไปกลับกันไปเลย นี่นะครับผม แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะ แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ ครับผม อ่ะต่อไปกัน ครับผม แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ กลับกัน ก่อน อ่ะไปเลย เดี๋ยวนี่สิอยู่ด้านหลัง เสีย คือจะได้เหมือนกันเอาละเนี่ยสังคมหวายนะฮะ กลับกันแล้วนะครับ <laughs> สวัสดีครับคน ผู้ชมนะครับ น้ำตกคลองนารายณ์จันทบุรีนะครับสิบสี่เมษายนสองห้าหกห้านะครับ ไปดูแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะดูเอามาแล้ว หนึ่งขวดนะฮะ
ชื่อชื่อ
ครับผม
มันชื่อเจ้า
อันนี้ต้นหลักกำนะฮะหรือสละ
อ๋อนี่เหรอต้นสลัด
ใช่ หนามนะ
ที่ทิ่ม
นะครับ
เขารู้อยู่เนาะ
อันนี้นะครับพาดู จุดจุดต่างๆนะ
เอ้ามันมีอันนี้ได้เหรอเน็ตเหรอ
มี
เดินป่าเดินเขาเดินกับเรา
นี่นะ สองข้างทางก็จะมีแหล่งน้ำตกที่คนเข้ามาเล่นฮะ หน้าร้อนอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะครับ แต่ว่าน้ำไม่ค่อยมีเหมือนฤดูฝน น้ำจะเต็ม น้ำตกนะครับนี่ฮะ ทำค่ายเจดีย์นะครับ ผมน่าจะเป็น สถานที่เจดีย์เก่านะ นี่ครับ พื้นที่บริเวณนี้ในอดีตเคยที่ตั้งของ องค์พระเจดีย์และปรำประทับของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ และเคยได้ประทับน้ำตกของนารายณ์เดินถ่ายตรงนี้นะ และทรงโปรดให้สร้างอนุสรณ์สถานที่ไว้กลางลำธารแห่งนี้แต่ปัจจุบันเหลือเพียงซากรอยเคยเป็นองค์พระเจดีย์เนื่องจากภูเขากระแสน้ำ